Tier one six box หกกล่องวางอยู่นี่ Random Team สิบเก้า spot เหมือนที่บอก ทีมอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น Random จบใครที่หนึ่งได้เลเวอร์ที่สองจูดไล่ลงไปจนถึงดอร์ทมุนด์อาร์เตอร์สความเป็นไปได้สูงมากที่เติ้ลจะได้ประมาณฟรายบวก คอยดูว่าเติ้ลเติ้ลเนี่ยจะประมาณสิบสี่ หก สิบสี่ หก สิบสี่หรือสิบ หก สิบ สิบสี่จะเป็นของสิริโชค คนนี้อยู่ในเบรกครับ เต้นโหน่งพี่ลงกฎนัฐกิจแบะแบงค์พี่แบงค์นัท <coughs> ทีกเตียนพานุซึบะสะแบงค์ ซึบะสะคือเบนซ์แบงค์เติ้ล เบนซ์ปีโป้หนึ่งสองสามสี่ห้า spot แล้วก็อาร์ม เอ็น เค สิบเก้าท่าน เดาพี่ผมเดา พี่ผมไม่แช่งอยู่แล้วผมเดาจริงๆ ผมเดา ให้มันตื่นเต้นไงครับก็เลยอยากแบบว่า ไหนๆไม่ได้อยู่ในเบรกก็อยากจะ เดา ผมเดาพี่ผมอยากรู้ ว่าผมจะแม่นไหมแค่นั้นเองผมเลยเดาฮะ ไม่ได้เป็นการแช่งแต่อย่างใด นี่สแลนด์ไมเซอร์อยู่ไหนอะ หนาวจัง บนสุดคือเต็นท์ โหน่งไล่ลงไปตรงนี้น่าถูกแล้วจบที่ อาร์ม เอ็น เค K Good to go Good luck to you all Dice roll roll dice short and sweet ที่สี่ครั้ง สามหนึ่งสี่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ มา ไล่กันไป เลเวอร์ ซึบาสะ แบงค์ที เบลลิงแฮม ปีโป้ กลัดบัก อาร์มได้เบเลฟิล ที่ห้านัฐกิจ แฟรงก์เฟิร์ต เจมส์พานุหก เจมส์พานุหกเอาส์บวก เจ็ดแบงค์ที บาเยิร์นมิวนิก แปดที่อลงกฎโคโลน เก้านัด ชาวเก้ได้ลายเซ็นชัวร์เหมือนซูดาไม่อย่างเยอะ สิบเป็น ยูเนียนเบอร์ลิน สิบเอ็ด ปีโป้ไมนส์สิบสองซูบาสะ แฮท่าเบอร์ลิน สิบสามโหน่ง สิบสามโหน่งไลป์ซิก สิบสี่ ไม่ให้สิบสามคือทีคฟักผิด เอาใหม่ สิบสามคือทีค ไลป์ซิกสิบสี่คือโหน่ง นครสุประชาสิบสี่โหน่งคือฟรายบวกสิบห้าสิริโชคคือเบรเมน แม่งต้องได้ลายเซ็นจอร์จซาเจนวันวันแน่เลยไม่น่าแช่งมันเลยสิบหกปีโป้ฮอฟเฟนไฮม์ สิบเจ็ดสตุตการ์ด ปีโป้สิบแปดพี่แบงค์วูบบวก สิบเก้า ดอร์ทมุนด์อาร์เตอร์สก็คือ เรโนเวนา ทั้งหมดคือปีโป้ เบรเมนก็จอร์จซาเจนไงจ๊ะ ทีมชาติอเมริกาไง นี่นะ สุประสานหนึ่งแบงค์ทีสองปีโป้สามอาร์มเอ็นเคสี่นัฐกิจห้าเจนพานุหกแบงค์ทีเจ็ดพี่อลงกฎแปดนัดเก้าเต็นสิบปีโป้สิบเอ็ดสุประสาสิบสองทีคสิบสามโหน่งสิบสี่สิทธิโชค สิบห้าปีโป้สิบหกปีโป้สิบเจ็ดพี่แบงค์สิบแปดแล้วก็ปีโป้สิบเก้า มีใครจะแลกใครไหม มีใคร swap ไหม แบงค์อยากจะแลกเบลลิงแฮมกับ เบรเมนไหมน่าจะฮิตชัวร์ แลกกับชาวเก้อย่างเงี้ยน่าจะฮิตชัวร์ไมน์ เบลลิงแฮมมันอาจจะไม่ฮิตนะแบงค์ แบงค์จะแลกกับ ไมน์สิบเอ็ดปีโป้ไหม ไมน์น่าจะฮิตนะ พวกยูเนียนเบอร์ลินอะไรเงี้ยแบงค์แลกไหม แลกกับพี่แบงค์ไหมวิบวก ให้โอกาสแบงค์คิดเบลลิงแฮมมันออกยากนะแบงค์ เติ้ลเติ้ลเพิ่งบอกว่าเติ้ลจะเลือกเก็บกองหน้าเบลลิงแฮมมันเป็นกองกลางไม่ใช่ครับ เติ้ลเพิ่งบอกว่า อาร์ ซี อยากเก็บกองหน้าไม่ใช่ครับ ไหนลอง เปิดดูสิ อยากได้จูด มา กูรักจูยอถึงแม้นะท่านได้ทีมไม่ดีคูโนส ท่านอาจจะได้ ลายเซ็นที่ดี หรือการ์ดที่สวยก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถึงแม้จะเป็นทีมที่ ไม่ดี สี่ใบ ลีออนเบลลี่ ทับ หนึ่งสองห้า เบลลี่ออฟเลเวอร์คูเซ่นปะ เลเวอร์คูเซ่น ลีออนเบลลี่ เลเวอร์คูเซ่นคือ ซูบะ เบน ร้อยไหมวะ ร้อยจะใหญ่ไปปะวะ ก็ไม่ใหญ่นะร้อยได้อยู่ เก้าสิบสองทับหนึ่งสองห้าลีออนเบลลี่บรีอมโบโล ทับ ร้อย กลัดบักปีโป้เนี่ย ฮะสปอตสามกลัดบักบรีเอมโบโล คืนนี้จะเล่นเป็นไงครับบรีเอมโบโล โคโลน พี่อาจจะได้การ์ดนะเว้ยโคโลนอาจจะได้โยนัสเฮกเตอร์วันวันหรือเปล่า พี่ อันนี้บรีเอมโบโล ของปีโป้ ซาลิฟซาเน่ครับยี่สิบห้าชาลเก้โนเฟียสปอตเก้า of course นัดแม่งต้องฮิต of course นะต้องฮิต โหทำไมหนาจังวะ ร้อยสามสิบมันเนี่ย การ์ดหนาเตอะ ซาลิฟซาเน่ ทับยี่สิบห้าเลยนะ Topps เขาไม่บอกแล้วว่า match worn หรือไม่ match worn ปิดท้ายด้วย แมตต์ฮัมเมลส์ก็ต้องดอร์ทมุนด์อาร์เตอร์สิ ปีโป้ หนึ่งสองสี่ทับหนึ่งสองเจ็ด that was box one หนาว That was box one การ์ดสี่ใบ box one เนี่ย Moving on to box สอง บล็อกหนึ่งก็งั้นนะ ว่าทำไมบางจัง มีการ์ดกี่ใบวะเนี่ยซองเนี้ย การ์ดใบเดียววะเนี่ย หรือสองใบ บางมากเลยทุกคน สองใบอย่างนี้เหรอ สามใบ กลับไปสูตรสามใบ เควิน ชล็อตเทเบกทับหนึ่งสองห้า ชล็อตเทเบก Freiburg Who has Freiburg สิบสี่ นง with Freiburg ชล็อตเทเบก ไม่กองหลังอะ ใครวะ ฟิลิป คอสติกแฟรงก์เฟิร์ตอุ้ยทับยี่สิบห้า สิบเก้าทับยี่สิบห้า ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต สปอตห้านัฐกิจ ฟิลิป คอสติก สิบเก้าทับยี่สิบห้า ผ้าขาวเชียร์ อ้าว บ้านใหม่ rookie patch นะ ไม่เคยมีผ้ามาก่อนนะ กลัดบัก spot สามปีโป้ นิวเฮาส์ ทับหนึ่งสองเจ็ด บ้านใหม่ ห้าสิบหกทับหนึ่งสองเจ็ด สองกล่องผ่านไปไวเหมือนโกหก กล่องที่สาม ค่อนข้างบางเช่นกัน บางคือสามใบแหละจริงแค่มีกล่องแรกที่มันหนาเพราะได้การ์ดมาสี่ใบ โอเทกาโมเรโนทับหนึ่งสองห้า โอเทกาโมเรโน เบเลฟิล เบเลฟิลอยู่ที่ไหน spot สี่ อาร์ม And we do have a one of one coming up, gentlemen. We do have a one of one coming up. เก็บไว้ท้าย แต่ว่าเสียดายไม่ใช่ patch auto เป็นแค่ autograph Augsburg ทับหนึ่งสองเจ็ด Who has Augsburg Augsburg อยู่ไหน หา Augsburg ไม่เจอเลย หก เจมส์พานุ ทำไมถึงรู้ว่าเป็น one of one เพราะว่ามันเป็นสีทองครับ Tier one one of one จะเป็นสีทอง ที่ขอบขอรับ และเนื่องจากข้าพเจ้าเห็น ขอบ อย่างนี้ครับ จึงค่อนข้างมั่นใจว่าจะเป็น one of one ขอรับ ไอ้ยา คืนนี้ พี่แยน พี่แยน พี่แยนนะ ลายเซ็นพี่แยนวันวัน บางว่ะแม้ห้าสิบห้าก็น่าจะได้เลยนะ วุบบวกพี่ พี่เหลืออีกสามกล่องพี่ใจเย็นเด็เดี๋ยวมันมา พี่จะทำให้มันตื่น ตื่นแล้วเดี๋ยวไม่มา เมื่อกี้บอกให้แลกไม่แลกอ่ะแบงค์ เมื่อกี้พี่เป็นคนเสนอว่าให้แลกกับ ถ้าขอแลกกับปีโป้ไหมเขาอยากได้จูดพอดี แบงค์ชอบนิวเฮาส์กลับบักแบงค์ไม่แลกอ่ะ เมื่อกี้ทุกคนบอกให้แบงค์แลกอ่ะ เอาจริงนี่ได้ผ้ากัดบักได้ลายเซ็นได้วันละวันไปแล้วอ่ะ เวงเฮาส์เหมือนจะเซ็นนะเว้ยพี่ เหมือนจะเซ็นนะ เอาจริงถ้าเป็น tier one อี พี แอล แม่งน่าจะสวยว่ะ คือการ์ดมันสวยอ่ะ tier one เนี่ย การ์ดของจริงสวยเลย เหมือนจะเซ็นนะเว้ยพี่ผมว่าเซ็น เดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่ดูเนี่ย เวงฮอสของพี่เนี่ย <coughs> กล่องที่สี่ครับ เห็นไหมบอกแล้วว่าเซ็น ออโต้ มีเลน่าไหมเหมือนมีนะครับ Royce จอร์ดมูนอาร์เตอร์สทับหนึ่งสองห้า Royce มาโก Royce ทับหนึ่งสองห้าดอร์ทมุนอาร์เตอร์ส ปีโป้ ทับหนึ่งสองห้าเลยนะ ไหนก็ไหนนะ เราก็เอาตัว short print หน่อยนะบรีเอมโบโลอย่างเงี้ยขวัญใจทุกคน คอสสิกครับยี่สิบห้าเราก็เอาวางหน่อยปะ นี่มันวางได้หมดเลยนะการ์ดมันน้อยพี่บรีเอมโบโลนะ วาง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  ลืมวางลืมวางวางให้หมด ลืมวางลืมวาง ผ้าไม่ต้องวางก็ได้วางแต่ลายเซ็น อ้าว ทับร้อยโฮเฮเมเร่โคโลนพี่ลงกดวะ แปดโคโลน พี่ลงกดนะ พี่ พี่โคโลนอย่างน้อยพี่ได้การ์ดนะ เก้าสิบเอ็ดทับร้อย พี่ได้การ์ดนะ ใบต่อไปโคตรสวยเลยถ้าดูไม่ผิด ใบต่อไป โห ดูใบนี้ดิ ดูแพชซะก่อน ดูความสวยของแพช พอเดาทีมได้ไหม Tyler Adams Leipzig สิบสี่ Jersey Number ทับยี่สิบห้า เลขสิบสี่ ใส่สิบสี่ ผ้ากระทิงแดง ฮะ มันก็มีเสน่ห์ของมันนะ Tier One ทำเล่น เออต้นยังไม่ได้การ์ดเลย ทาเลอร์ดัม jersey number สวยงาม jersey number ด้วยทาเลอร์ดัมทีมชาติอเมริกาด้วยสตัมบูลี ชาวเกโนเฟีย นัด ชาวเกโนเฟีย วิดนัด แบงก์ก็ยังเงียบนะพี่เข้าใจว่าแบงก์ก็ยังเงียบปะ ยังไม่มีบาเยิร์นยังไม่มี แต่ว่านัดได้ผ้าสองใบแล้วนะ ก็แบงค์ไม่แลก แลกไปก็ได้วันละวันแล้วเนี่ยเมื่อกี้ทุกคนหวังดีกับแบงค์แบงค์กับเห็นความหวังดีเป็นแบบ นี่บางหย่อยเลย นี่บาง กล่องห้าครับ ใครอะ แพทริกเฮอร์แมน ทับยี่สิบห้าให้เดาว่าทีมอะไรแบงค์ ให้เดาว่าทีมอะไรครับแบงค์ กลัดบัก ทีมที่แบงค์ทุกคนอยู่ให้แบงค์แรกแล้วแบงค์ไม่แรกอ่ะ แพทริกเฮอร์มันเพราะ Topps มัน Topps ไม่ได้ลายเส้น อี พี แอล แล้วไง ลายเส้น อี พี แอล อยู่กับ พาเนนี่แล้วนี่ ทูรูนังยิง จอร์แดนทูรูนาริกา แฮท่าเบอร์ลินทับร้อย แฮท่าแฮท่าสิบสองซูเปอร์สะ ทับร้อย Last one is ทับร้อยยี่สิบเจ็ด Bielefeld อาร์ เอ็น เค เจ็ด ทับหนึ่งสองเจ็ด ยาโบ ไรน์โฮ ยาโบเหลือหนึ่งกล่อง การ์ดประมาณสามใบครับถ้าโชคดีก็สี่ ยาโบ Last box everyone ขอให้ท่านที่ยังไม่ฮิตการ์ดได้สักใบครับเช่น แบงค์ and แบงค์ and เติ้ลน่าจะเป็นสามคนที่ยังไม่ฮิต เหมือนยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยไม่พูดชื่อเต้นเลยเราไม่รู้ โหน่งก็ยังไม่ได้พูดชื่อมั้ง เหลือแค่หกกล่องครับอีกเต็มที่ได้ก็ทำได้แค่หนึ่งเบรก เต็มที่ทำได้เหลือแค่หกกล่องครับ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ที่จะเอามาน่าจะน้อยมากแล้ว This would be it ถึงแม้เปิดสนุกดี นิโคลัส สตาร์ค ทับหนึ่งสองห้า นิโคลัส สตาร์ค หนึ่งสองห้านิโคลัส สตาร์ค แฮท่าเบอร์ลิน ซูบาสะ นิโคลัส สตาร์ค ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้าแดเนียล บรอซินสกี้ Mainz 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 I can't หา Mainz ไม่เจอสิบเอ็ด People Brosinski ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า and we ending on Ndicka Evan Ndicka Eintracht Frankfurt ณัฐกิจ ทับหนึ่งสองเจ็ด ขอโทษสำหรับท่านที่ไม่ฮิตด้วยครับ It is what it is so sorry That was หกกล่อง tier one เราได้วันละวันหนึ่งใบนะจริงหนึ่งหนึ่งเออหนึ่งใบถูกต้อง เอากล่องไว้ก่อนต้องใช้กล่อง So just to recap Ndicka Frankfurt ทับหนึ่งสองเจ็ดยาโบเบเลฟิลทับหนึ่งสองเจ็ดชาวเก้ซัมบูรี่ทับหนึ่งสองเจ็ดทับยี่สิบห้าซาลิฟซาเน่ชาวเก้เช่นกัน นีเดอร์เรกเนอร์ออสบวกทับหนึ่งสองเจ็ดบ้านใหม่นิวเฮาส์ทับหนึ่งสองเจ็ดแล้วก็แมตต์ฮัมเมลส์ดอร์ทมุนด์อาร์เตอร์ส ทับหนึ่งสองเจ็ด ผ้าอีกใบที่อยู่บน wall สิบสี่ทับยี่สิบห้า jersey number ทาเรอดัมส์ patch สวยดี That was patch นะจ๊ะ ลายเซ็น มี โอเทกาโมเรโนทับ หนึ่งสองห้าเบเลฟิล ทับหนึ่งสองห้าชลอตเบก ไฟรบูร์ก มี ทับร้อยโฮเฮเมเร่จำได้ว่าพี่ลองกดมีโคโลนแพบ้า เลเวอร์คูเซน ลีออนเบลลี่ทับหนึ่งสองห้า เข้าใจว่าซูบาสะมีเลเวอร์คูเซนมันดอร์ทมุนด์อาร์เตอร์เป็นของปีโป้อุ๊ปส์เกือบ รอยส์ ทับหนึ่งสองห้ามาโกรอยส์ แต่ was Borowski ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า Mainz มีแพทริกเดี๋ยวก่อนบักไว้ที่หลังก็ได้ มีแฮร์ธ่าเบอร์ลินทับร้อย ทูอูนาริกาไม่น่าจะอ่านชื่อถูกแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ไอทักแฟรงก์เฟิร์ต ฟิลิปคอสติก ทับยี่สิบห้า ไอทัก อ่าเมื่อกี้อ่านได้ทีมอะไรอ่ะ เบเลฟิลเหมือนได้การ์ดนะจำไม่ได้ว่าได้ผ้าหรืออะไรอะแต่เหมือนอาร์มได้การ์ด จำไม่ได้ว่าอาร์มได้ จำไม่ได้ว่าอาร์มได้การ์ดหรือว่าอ๋อนี่ไงเบเลฟิล ไม่ผิด spot สี่ใช่ รู้สึกว่าได้ลายเซ็นอยู่ใบ มีมิคลสตาร์คแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ทับหนึ่งสองห้าแล้วก็ กลัดบักคิวบิด กลัดบักมีบรีเอมโบโลทับร้อยคือมิเตะด้วยมีแพทริกเฮอร์แมนทับยี่สิบห้า ของกลัดบัก เช่นกัน แล้วก็ of course โกสุดหล่ออยู่ในทุก product ของพานินี่ พี่แยน one of one autograph for แยน นี่ one of one that was tier one random team ขอรับ